วันนี้ประเทศไทย
มีกี่ข่าว
จะว่ากันไปแล้วนะ โลกทั้งใบสะท้านสะเทือนด้วยข่าวนี้ด้วยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะต่างประเทศนี่ก็โหอินด้วยนะ
โอ้โห
เขาบอกว่าอินด้วยเลยนะ
ใช้คำว่าไฟไหม้ป่าไม่ได้ต้องใช้คำว่าไฟมันลามโลกไฟมันไหม้โลกเลยนะ
ไม่ใช่ลามทุ่งเนาะลามโลก
ลามโลกเลยนะ
ขจรขจายไปทั่ว
คดีแป้งมัน
มันคือแป้ง มันคือแป้ง
ดังนั้นเราจะ ย้อนความกันสั้นๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราจะย้อนความสั้นๆด้วยคลิปดังต่อไปนี้ครับเชิญครับ
จำได้ไหมไปดูกัน
ท่านไปหาสาระสำคัญในคำตัดสินเลยว่า ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้ง
มันคือแป้งเอาฟังกันอีกทีฟังกันอีกที
เข้าใจไหมว่ามันคือแป้งอ่ะอีกรอบอีกรอบอาจจะฟังกันไม่ทันเดี๋ยวงงๆอยู่
ฟังกันอีกที ฟังกันอีกที ฟังกันอีกรอบหนึ่งเชิญครับ
เชิญค่ะ
ท่านไปหาสาระสำคัญในคำตัดสินเลยว่า ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้ง
เอาละครับมันคือแป้งก็คือแป้ง
ไม่ใช่เฮโรอีน
นี่ก็คือวิบากกรรมของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ค่ะจากอดีตยังตามหลอนมาจนเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นานแล้วด้วยนะ
ผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
ถูกจับกุมที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ด้วยข้อหา ค้ายาเสพติด
ค่ะ
และ วิบากกรรมครั้งนั้นเป็นเหตุให้ถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาจำคุก6 ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ขายา6 ปี หลังจากที่จำคุกไปแล้ว5 ปี ศาลออสเตรเลียก็ปล่อยตัวพร้อมกับเนรเทศกลับประเทศไทย
ใช่ค่ะให้กลับประเทศไทย
จากวันนั้นถึงวันนี้ ผู้กองธรรมนัสเกิดใหม่หลายรอบมาก
ใช่
จากวันนั้นถึงวันนี้เกิดใหม่หลายรอบมาก
ใช่แล้วชีวิตโอ้โหแต่ละช็อตแต่ละช็อต
แต่ เกิดใหม่รอบสุดท้ายโอ้โห
สูงสุด
สูงสุดนั่นก็คือ
ของชีวิต
เป็น deal maker ของรัฐบาลพลังประชารัฐ
แล้วก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย
เป็นมือ playmaker ของลุงป้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก
และเป็นมือประชาดะของโอ้เยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวอ่ะสรุปนะสรุปนี่ก็คือ
ใช่ค่ะ
จุดที่ต้องบอกว่าสูงสุดในชีวิตของความเป็นผู้กองธรรมนัสแล้วหรือยังพอไม่แน่ใจจากคนที่เคยติดคุกออสเตรเลียด้วยข้อหาค้ายา
ค่ะ ค่ะ
เคยถูกเนรเทศกับประเทศไทย
ค่ะ
วันนี้เป็น deal maker ของรัฐบาลพลังประชารัฐวันนี้เป็นรัฐมนตรี
ถือว่าโอ้โห มีพลังพอสมควรนะคะเป็นจุดสูงสุดณวันนี้ค่ะอนาคตยังไม่รู้หรอก
สุดๆและสุดๆและสุดๆและ
แต่จุดสูงสุดณวันนี้นับจากอดีตถึงวันนี้ค่ะ
สุดๆและ แต่คราวนี้ จากวิบากกรรมครั้งนั้น ย้อนกลับไปเมื่อกุมภาพันธ์ 2563
ปีที่แล้ว
สสพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
ก็ได้หยิบฉวยเอาวิบากกรรมเมื่อครั้งที่ออสเตรเลียมาเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้กองธรรมนัส
จองกฐินเลยอภิปรายในสภา
ตั้งคำถามให้ผู้กองตอบจริงหรือไม่
ค่ะ
เคยถูกจับค้ายาเคยถูก ติดคุกก็เพราะค้ายา ด้วยวิบากกรรมดังนั้นสมควรจะมาเป็นสสสมควรจะมาเป็นรัฐมนตรีประเทศไทยหรือไม่
ค่ะมีคุณสมบัติไหมเอาง่ายๆ
ซึ่งก็เป็นที่มาของ วาทกรรมทางการเมืองอันสนั่น หวั่นไหวก็คือมันคือแป้ง
มันคือแป้ง
ตำรวจนิวเซาท์เวลส์เข้าใจผิดศาลออสเตรเลียก็เข้าใจผิด
ไม่ใช่เฮโรอีน 3.2 กิโลกรัม
ทีนี้มันไม่จบสสฝ่ายค้านเขาก็รวมตัวกัน ยื่นผ่านประธานรัฐสภาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะให้ตีความวินิจฉัย
ให้วินิจฉั ยว่าจากวิบากกรรมเมื่อครั้งออสเตรเลียเนี่ย เข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามในการที่จะเป็นสสในการที่เป็นรัฐมนตรีหรือไม่
ขัดรัฐธรรมนูญไหมถ้าจะมาดำรงตำแหน่ง
เมื่อวาน
ใช่ค่ะ
คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัย
ใช่ค่ะ
2ประเด็นประเด็นที่1สถานะความเป็นสส
สส
ประเด็นที่2สถานะความเป็นรัฐมนตรี
ปรากฏว่าได้ไปต่อค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสได้ไปต่อ
ไปฟังทีละท่อน
ค่ะ
ไปฟัง ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยเริ่มจากประเด็นที่1ก่อน
ค่ะ
ความเป็นสสสิ้นสุดหรือไม่จากวิบากกรรมครั้งนั้น
อ่ะเชิญเลยค่ะฟังกันดีๆนะคะ
แม้ข้อเท็จจริงในคดี ฟังได้ว่า ผู้ถูกร้อง เคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ รัฐออสเตรเลีย ก่อนสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทย ผู้ถูกร้อง จึงไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง ให้สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10
เอาละครับ
ค่ะ
สรุปนะครับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยในประเด็นข้อเท็จจริงว่า แม้ข้อเท็จจริงในคดีฟังได้ว่า ผู้กองธรรมนัสเคยถูกจับคดีค้ายาผู้กองธรรมนัสเคยถูกศาลตัดสินคดีค้ายาผู้กองธรรมนัสเคย
ค่ะ
ถูกพิพากษาจำคุกก็เพราะเรื่องค้ายา
ใช่ค่ะ
แ
เป็นศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย
ต่ ในแง่ของข้อกฎหมาย แม้ข้อเท็จจริงจะเป็นดังว่า
ค่ะ
แต่ในแง่ของข้อกฎหมาย คำพิพากษาของศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย จะตัดสินจะพิพากษา
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัสอย่างไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทย เมื่อไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทย ดังนั้นจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามในการที่จะเป็นสสประเทศไทย
ใช่ค่ะไม่กระทบกับตำแหน่งสสพูดตรงๆ
สรุปก็คือ
เป็นสสได้
ไปค้ายาที่ออสเตรเลีย
ไม่ได้ผิด คำพิพากษาของศาลไทยเนี่ยมันเป็นศาลในต่างประเทศ
สรุปอีกทีก็คือ แม้เคยค้ายาที่ออสเตรเลียแม้เคยติดคุกที่ออสเตรเลีย
นั่นผิดในศาลออสเตรเลีย
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้ทำผิดในศาลไทย
คำพิพากษาของศาลออสเตรเลียมาก้าวล่วงเขตประเทศไทยไม่ได้ดังนั้นผู้กองธรรมนัสจึงสามารถเป็นสสได้
นี่คือ
นะโอเค
ข้อแรกมาดูอีกอันหนึ่ง
ไปดูอีกหนึ่งคลิปคราวนี้เป็นประเด็นว่ากันด้วยเรื่องความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่
หรือไม่ เชิญค่ะ
เชิญฮะ
ประเด็นที่สอง ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้อง สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 6 และมาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่ นับแต่เมื่อใด รัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 บัญญัติว่า ความเป็นรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อ วงเล็บ 4 ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 มาตรา 160 บัญญัติว่า รัฐมนตรีต้อง วงเล็บ 6 ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 และมาตรา 98 บัญญัติว่า บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เล็บ 10 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุด ว่ากระทำความผิด ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิด ของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมาย ว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือค้า กฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือ เจ้าสำนัก กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงิน เห็นว่า เมื่อได้วินิจฉัยในประเด็นที่หนึ่งไว้แล้วว่า ผู้ถูกร้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 จึงไม่มีเหตุทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 6 ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 สายเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค
อ่ะ
เอาละครับ
จับความได้ละ
จับความได้ละจับความได้ละสรุปก็คือ เคยถูกศาลออสเตรเลีย ตัดสินจำคุกฐานค้ายาก็ไม่เกี่ยวกับศาลไทยก็ไม่เกี่ยวกับกฎหมายไทยดังนั้นแม้เคยถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาจำคุกเพราะค้ายาก็สามารถเป็นสสประเทศไทยได้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นสสประเทศไทยได้
ก็เป็นรัฐมนตรีได้
ก็สามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีได้แม้ว่ากฎหมายไทยจะบัญญัติเอาไว้ว่า ใครก็แล้วแต่ไปค้ายาไปยุ่งกับยาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ ไปยุ่งกับยาที่ออสเตรเลียมันไม่เกี่ยวกับกฎหมายประเทศไทย
ไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทยไง
ใช่
เอาง่ายๆไม่มีผลต่อตำแหน่งสสและตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะคะของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ไปต่อค่ะ
โอเค ก็เราคงไม่สามารถก้าวล่วงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้
ใช่ค่ะ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญที่เคารพและห่วงใยยิ่งครับก็ต้องยอมรับนะ อารมณ์ของสังคม พลุ่งพล่านตลอดทั้งคืนตลอดทั้งคืน
ไม่จบนะ อารมณ์สังคมไม่ได้จบตามมติศาลรัฐธรรมนูญที่ 9-0 ออกมานะ
ตลอดทั้งคืนเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับเอากันอย่างนี้คุณแมวสาว
ค่ะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยถ้าพรรคก้าวไกล ถ้าพรรคเสรีรวมไทยด้านหน้ากันออกมาประชาดาพิพากษ์วิจารณ์ชำแหละคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีแป้งมันผมจะไม่ว่า มันอยู่ในวิถีมันเป็นไฟบังคับ
ค่ะ มันเข้าใจได้
มันเป็นบทที่เข้าใจกันได้
ค่ะ
นะครับ แต่ที่ผมอยากจะชี้ให้ใครต่อใครตั้งข้อสังเกตก็คือ สังคม คืออารมณ์ต่อคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวานเนี่ย มันลามลงไปที่คนอีกหลากหลายกลุ่มอย่างที่คาดไม่ถึงยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครเข้าไปใน Facebook ของขายหัวเราะ
ขายหัวเราะ
เมื่อวาน บ่ายๆเย็นๆ
ค่ะ
หลังจากที่ทั้งสังคมทั้งประเทศได้รับรู้คำวินิจฉัยของศาลคดีแป้งมันแล้ว ใน Facebook ของขายหัวเราะ ก็ได้ เขียนภาพการ์ตูนขึ้นมาเขียนขึ้นมาภาพหนึ่งแล้วก็โพสต์
ค่ะ
เป็นภาพของหนึ่งหญิงกับหนึ่งชาย
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างก็อยู่กันคนละเกาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็ยืนอยู่เกาะหนึ่งผู้หญิงก็ยืนอยู่เกาะหนึ่งผู้หญิงนั้นว่าบิ๋วเลยแล้วก็ยืนพิงต้นมะพร้าวอยู่
ค่ะ
ส่วนผู้ชายก็ยืนอยู่อีกเกาะหนึ่งตะโกนเสียงดังๆที่ผมตะอังคุณบนเกาะนู้นถือว่าไม่ผิดบนเกาะนี้นะโอเค
เออ
โอ้
รวดเร็วมาก
ย้ำนะครับ Facebook ขายหัวเราะ ถ้าเป็นเพื่อไทยเสรีรวมไทยก้าวไกลธนาธรปิยบุตรผมเข้าใจ
ใช่
แต่นี่ Facebook ขายหัวเราะ
มันเป็นกระแสสังคมเหมือนกันนะคะในการที่นำเสนอแบบนี้มันจับกระแสจากสังคม
มันสะท้อนว่า อารมณ์ต่อคำวินิจฉัยเมื่อวาน มันกระจาย
ผู้คน
ไปสู่ผู้คนหลากหลายกลุ่ม
ใช่ถ้าไปดูในโซเชียลมีเดีย่
แม้กระทั งขายหัวเราะเองเนี่ย ก็รู้สึกรู้สาแล้วก็หยิบมาแซว
เอามาล้อเลียนอะ
ผู้ชายผู้หญิงยืนอยู่คนละเกาะ
ค่ะผู้ชายตะโกน
ผู้ชายตะโกนที่ผมตะอังคุณบนเกาะนู้นถือว่าไม่ผิดบนเกาะนี้นะโอเค
ค่ะ
แล้วก็มีบรรยายประกอบด้วยนะ
แฮชแท็ก ย้ายเกาะกันเถอะแฮชแท็กสำนักการ์ตูนไทยขายหัวเราะ
อย่ามองขายหัวเราะเป็นฝ่ายตรงข้ามอย่ามองขายหัวเราะเป็นศัตรู แต่โปรดตั้งข้อสังเกตอย่างสังเคราะห์นิดหนึ่ง สังเคราะห์ถึงอารมณ์ของสังคมหลากหลายกลุ่ม เชื่อไหมครับอย่าว่าแต่ขายหัวเราะนี่ใน Facebook ของวงใน
ค่ะ
.com อ่ะ
นี่เรื่องอาหารการกินนะเขาแนะนำอาหารการกินนะวงในเนี่ย
ปกติวงใน .com เนี่ยเขาจะแนะนำ
สายกิน
ที่กินที่เที่ยว
ที่กินที่เที่ยวต่างๆเนี่ยรู้หมด รู้ไปหมด
และก็รวมถึงแนะนำเมนูอาหารแนะนำสูตรอาหาร
ร้านอาหารโอ้ยแนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับการกินการเที่ยวเนี่ยเขาถนัด
แต่เมื่อวานเย็นๆค่ำๆแม้กระทั่งวงใน .com ก็มีอารมณ์ร่วมไปก
มันคือแป้ง
ับคำวินิจฉัยในคดีมันคือแป้งด้วยเช่นกัน ดังเช่นที่เรานำขึ้นจอเราหยิบฉวยมาจากวงใน .com ก็เป็นเรื่องของการแนะนำเมนูอาหารเมนูขนมที่ใช้แป้งเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
แต่ดูถ้อยคำในเพจที่เขาทำขึ้นFacebook สิครับ ขึ้น
เขาใช้ keyword คำนี้ในการเล่นก็คือมันคือแป้ง
เว็บไซต์สิครับ มันคือแป้ง
แล้วต่อด้วยทำอาหารรู้ไว้ใช้ไม่ผิดแต่เขาเล่น keyword คือมันคือแป้งแล้วแป้งเป็นตัวโตๆให้เห็นเลยนะคะเป็นการล้อกับคำนี้แหละค่ะ
และที่สำคัญนะรู้ไว้ใช้ไม่ผิด
ใช่รู้ไว้ใช้ไม่ผิดไงอาจจะได้รู้ไงใช้ถูกแป้งอันไหนทำอะไรอย่างไรจะได้รู้แล้วถูกต้อง
เอาละครับ ย้อนกลับไปที่ อดีตมนุษย์การเมืองคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สุรนันท์เวชชาชีวะ
พี่ปุ้มสุรนันท์นะคะเขาไปเปิดร้านอาหารเหมือนกันร้านขนมปังร้านขวดซอง
สุรนันท์ เนี่ยหันไปเอาดีทางด้านธุรกิจร้านอาหาร
ใช่แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะ
ร้าน
ร้านขนมปังเบเกอรี่ครัวซอง
เบเกอรี่ร้านกาแฟอะไรประมาณนั้น ก็ ถือว่า ก็รุ่งล่ะ นะครับสุรนันท์เวชชาชีวะพยายามเลี่ยงในการแสดงความเห็นทางการเมืองแต่ว่าเมื่อคืนทนไม่ไหว
ใช่แล้วจัดให้แบบเบาหรือเปล่าไม่รู้
ทำเพจแล้วก็โพสต์ขึ้นบน
เบาๆ
Facebook ของตัวเองด้วยข้อความสั้นๆว่า
ทำขนมปังขายตั้งนาน รู้อย่างนี้ขายแค่แป้งดีกว่า แปลว่าอะไรคะพี่ปุ้มคะ
นั่นสิ
แปลว่าอะไรคะ
โอ้ มันคือแป้งจะกลายเป็น keyword จะกลายเป็นวาทกรรมทางการเมือง อีกยาวนานชั่วลูกชั่วหลาน
ใช่แล้วในโซเชียลมีเดียต้องบอกเลยนะคะว่าประโยคนี้วลีนี้ถูกเอาไปล้อเลียนกันอีกเยอะอะยาวอะยาวอะหลังจากนี้ไม่จบแค่นี้ค่ะ
เอาละครับ เอาละครับคดีมันคือแป้ง
ค่ะ
หลายคนวิจารณ์ว่า มันได้สร้างบรรทัดฐานใหม่
ให้กับสังคมไทย
ให้กับการเมืองประเทศไทย
ใช่กระบวนการยุติธรรมบ้านเรา
บางคนก็ไปถอดรหัสว่า ระวังเถอะมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองของประเทศไทย
บางคนคิดแบบนั้นเลย
แต่เนื้อสิ่งอื่นใดก็คือ บรรทัดฐานจากคดีมันคือแป้งมันได้กลายเป็นบรรทัดฐาน ของกฎหมายมหาชนของประเทศไทย
ค่ะ
และได้กลายเป็นบรรทัดฐานจะใหม่หรือเก่าผมก็ไม่ทราบหรือบรรทัดฐานกลายพันธุ์ขององค์กรอิสระ